เราได้ยินคำว่าเศรษฐกิจกันอยู่ทุกวันเลยใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับ บอกเลยว่ามันคือระบบที่ส่งผลต่อชีวิตประจำวันของพวกเราทุกคนเลย ไม่ว่าจะเปิดทีวีดูข่าวตอนเช้า เลื่อนเลื่อนฟีดในโซเชียล หรือแม้แต่คุยกับเพื่อนเนี่ยคำว่าเศรษฐกิจนี่โผล่มาตลอดเลย แล้วทำไมเราถึงพูดถึงมันบ่อยขนาดนั้น ก็เพราะว่ามันส่งผลกับเราทุกคนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านที่เราอยู่ ร้านค้าที่เราไปซื้อของ ไปจนถึงนโยบายต่างๆ ของรัฐบาล ทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลย แล้วเศรษฐกิจเนี่ยมีไว้ทำไมกันนะ จริง ๆ แล้วเศรษฐกิจทุกระบบบนโลกใบนี้ เกิดขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาพื้นฐานแค่ข้อเดียวเท่านั้นเองครับ และจุดเริ่มต้นของปัญหานั่นแหละครับ ก็คือสิ่งที่เรียกว่าทรัพยากรนี่แหละ ทรัพยากรพูดง่ายๆก็คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเอามาใช้ผลิตของ หรือบริการที่เราต้องการครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน ป่าไม้ แร่ธาตุต่างๆ หรือจะเป็นเครื่องจักร หรือแม้กระทั่งทักษะและแรงงานของคนเราเองนี่แหละ เพื่อเห็นภาพชัดๆนะครับ เราลองนึกถึงของใกล้ตัวอย่างรองเท้าผ้าใบคู่โปรดของเราดู คือรองเท้าผ้าใบเนี่ยมันไม่ได้อยู่ดีๆ ก็โผล่ขึ้นมาเองใช่ไหมครับ มันต้องเริ่มจากอืมไอเดียการออกแบบเจ๋งๆก่อนเลย จากนั้นก็ต้องไปหาวัตถุดิบ อย่างยางสำหรับพื้นรองเท้าผ้าฝ้ายสำหรับตัวรองเท้า และสุดท้ายก็ต้องมีคนหรือเครื่องจักรมาประกอบชิ้นส่วนต่างๆ เข้าด้วยกัน และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ปัญหาก็คือทรัพยากรทุกอย่างที่ว่ามาเนี่ยมันมีจำกัด เราไม่สามารถมีทุกอย่างที่เราต้องการได้ตลอดเวลา พอทรัพยากรมีจำกัด เราก็เลยต้องมีเศรษฐกิจขึ้นมา ซึ่งมันก็เป็นเหมือนกับระบบหรือกติกาที่ช่วยให้คนธุรกิจ หรือรัฐบาลตัดสินใจว่าจะจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดพวกนั้น ยังไงให้มันเกิดประโยชน์สูงสุด ถ้าเรามองว่าเศรษฐกิจเป็นจิ๊กซอว์ภาพใหญ่นะครับ มันก็จะประกอบด้วยชิ้นส่วนหลักๆ ที่ทำงานร่วมกันอยู่ เรามาทำความรู้จักกับผู้เล่นแต่ละรายกันเลยดีกว่า ชิ้นส่วนแรกที่ใหญ่และสำคัญที่สุดเลยก็คือภาคครัวเรือน ซึ่งก็คือพวกเราทุกคนนี่แหละครับ เชื่อไหมครับว่าทุกๆวันเนี่ยเราทำการตัดสินใจทางเศรษฐกิจอยู่ตลอดเวลาเลยนะ ตั้งแต่เรื่องเล็กๆ อย่าง จะซื้อกาแฟร้านไหนดี จะทำงานอะไร หรือจะเก็บเงินไว้เท่าไหร่ การตัดสินใจเล็กๆ น้อยๆของคนนับล้านล้านคนนี่แหละครับ ที่รวมกันเป็นพลังขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่สำคัญมาก โอเค ชิ้นส่วนต่อไปในจิ๊กซอว์ของเราก็คือ ภาคธุรกิจครับ ภาคธุรกิจก็คือบริษัทต่างๆ ที่ผลิตสินค้าและบริการให้เรานั่นเอง พวกเขาจะตัดสินใจว่าจะผลิตอะไร ขายราคาเท่าไหร่ และจะจ้างใครบ้าง และพอเขาจ่ายค่าจ้างให้คนในภาคครัวเรือนใช่ไหมครับ เราก็นำเงินนั้นไปซื้อของจากธุรกิจอื่นๆ ต่อไป มันเป็นวงจรที่ช่วยให้เงินหมุนเวียนไปในระบบเศรษฐกิจนี้เอง และผู้เล่นหลักในประเทศคนสุดท้ายก็คือรัฐบาลครับ แล้วรัฐบาลเข้ามาเกี่ยวยังไง คืออย่างนี้ครับ พอครัวเรือนมีรายได้จากการทำงาน และธุรกิจมีกำไร ทั้งสองส่วนนี้ก็จะแบ่งรายได้ส่วนหนึ่ง จ่ายให้รัฐบาลในรูปแบบของภาษี จากนั้นรัฐบาลก็จะนำเงินภาษีเหล่านั้นแหละครับ ไปสร้างบริการสาธารณะต่างๆ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคน ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียน ถนน หรือโรงพยาบาล เอาล่ะครับ พอเรารู้จักผู้เล่นหลักครบแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่าเงินที่เปรียบเหมือนเส้นเลือดหล่อเลี้ยงระบบเนี่ย มันไหลเวียนเชื่อมโยงทุกส่วนเข้าด้วยกันได้ยังไง ตัวกลางสำคัญเลยก็คือธนาคารครับ มันทำงานสองด้านนะ คือเวลาที่เราเอาเงินที่ยังไม่ใช้ไปฝาก ธนาคารก็จะให้ผลตอบแทนเราเล็กๆน้อยๆที่เรียกว่าดอกเบี้ย ในทางกลับกัน ถ้าธุรกิจหรือใครก็ตามต้องการเงินไปลงทุนหรือใช้จ่าย ก็สามารถไปขอกู้ได้ แต่ก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้ธนาคารเป็นการตอบแทนเหมือนกัน ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าดอกเบี้ยเงินฝากคือ สามเปอร์เซ็นต์ต่อปี ถ้าเราเอาเงินไปฝากไว้ หนึ่งร้อย บาท พอครบปีหนึ่งปุ๊บ เราก็จะได้เงินคืนมาเป็น หนึ่งร้อยสาม บาท ไอ้เจ้าดอกเบี้ยนี่แหละครับ ที่เป็นแรงจูงใจสำคัญให้คนอยากจะออมหรือกู้ยืมเงิน แต่เดี๋ยวก่อนภาพจิ๊กซอว์ของเรายังไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องในประเทศอย่างเดียว แต่มันยังเชื่อมโยงกับทั่วทั้งโลกอีกด้วย ตัวจะมีเรื่องการค้าขายระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวด้วย อย่างสินค้าบางอย่างเราไม่ได้ผลิตเองในประเทศใช่ไหมครับ เราก็ต้องนำเข้าจากต่างประเทศ เช่นสมาร์ทโฟน หรือรถยนต์ ในขณะเดียวกันเราก็ผลิตสินค้าบางอย่างที่ประเทศอื่นต้องการ แล้วก็ส่งออกไปขายให้เขา อย่างสินค้าเกษตร หรือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ นี่แหละครับคือภาคต่างประเทศ และจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่คอยดูแลภาพรวมทั้งหมด ก็คือธนาคารกลางครับ ซึ่งต้องบอกกันว่านี่ไม่ใช่ธนาคารที่เราไปฝากถอนเงินกันปกตินะครับ แต่เขามีหน้าที่พิเศษ คือคอยดูแลเสถียรภาพของเศรษฐกิจโดยรวม ผ่านการกำหนดนโยบายการเงิน โดยเฉพาะการส่งสัญญาณทิศทางของอัตราดอกเบี้ย และเมื่อเรานำชิ้นส่วนทั้งหมดนี้มาต่อกัน ทั้งครัวเรือน ธุรกิจ รัฐบาล ระบบการเงิน ภาคต่างประเทศ และธนาคารกลาง เราก็ได้ภาพรวมของระบบเศรษฐกิจที่สมบูรณ์แบบนี้แหละครับ ประเด็นที่สำคัญที่สุดเลยก็คือทุกภาคส่วนที่ว่ามาเนี่ยมันเชื่อมโยงและส่งผลกระทบถึงกันเป็นลูกโซ่เลยครับ การตัดสินใจของคนกลุ่มหนึ่งสามารถส่งผลต่อไปยังอีกกลุ่มหนึ่งได้เสมอ นั่นก็หมายความว่าการตัดสินใจของเราแต่ละคน ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน ก็ล้วนเป็นส่วนหนึ่งที่ขับเคลื่อนและกำหนดทิศทางของเศรษฐกิจได้ทั้งนั้น ดังนั้นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดก็คือ ในแต่ละวันการตัดสินใจเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเรา ไม่ว่าจะเป็นการเลือกซื้อของ การออมเงิน หรือการทำงาน มันกำลังส่งผลต่อภาพใหญ่ของเศรษฐกิจที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่นี่ยังไงบ้างนะ